อันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดนะคะตัวแลกแตะตัวแต้มแลกตัวนะคะ ที่มาในกิจกรรมของ SP Enma นะคะDark Lord Enma นะ เอ๊ะ ยามะ Enma นั่นแหละนะคะ Enma นะคะ SP Enma เนาะทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะมากดกันเลยดีกว่า ไม่ต้องมาเม็ดเยอะ ขอ SSR ตัวขอ SP ตัวใหม่สักตัวหนึ่งอะไรก็ได้ มาลุ้นไปด้วยกัน 3 2 1 ปั๊ว ตุ้ม อ๋อ ทำไมไม่เป็นอาชูล่ากระดิ่งแล้วหรอ กระดิ่งแรงมาก จบนะคะ เรียบร้อย ไม่สมมติถ้ามันเป็น SSR อาชูล่าหรือว่าอะไรที่มันต้องควรใช้ซ้ำอ่ะมันก็น่าจะดี แรงมากเรื่องนี้ อ่ะน่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับการเปิดแต้มแล้วทุกคนล่ะคะ เปิดแต้มด้วยตัวอะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน